แล้วก็นำเขามาหายากสีนี่ก็หายากนะมันจะสมัยจะมีแต่สีดำมันเป็นสีเบจ
ตัวท็อปสุด
สีเบจมันสีเนียนแบบว่า คือเขาแต่งหนา
เนียนเขากับแก้ม
มันสีเนียนกับหนา
อันนี้เรายังไม่ให้น้องหญิง
หืม
เอ้า
ของไผวะครับ
ลองใส่เบิ้งนี่
ตัวนี้ของไผวะครับ
โอ้ยมีเสื้อร์ไผ่
เอ้
บ่
ย
พี่บอกเร็วแถมว่า
โอ้ยนั่นบอกบอก
บ่มีแนวปิดดอกคู่มือพี่น้องเข้ากลุ่มรถพี่น้องอยากเห็นไหมตัวนี้ดังว่ายังไงเข้ากลุ่มปิดครับร้อยยี่สิบ
เออบ่มีแนวปิดเออ นี่
โอ้ยเดี๋ยวก่อนเปลี่ยนก่อน
เก้าบาทสามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้มื้ออื่นนี่
คือไม่ทุกตัวที่ซื้อมามอสต้องได้ลองก่อนเพื่อน
สาวสาวน้อยลำเพลินโชว์
นี่ครับไม้ทั้งหมดนะครับ นี่ เดี๋ยวเปิดให้เบิ่งเลยครับ นี่ครับ สุดยอดเลยครับ นี่เปิดให้เบิ่งอีกครับนี่
ตัวท็อปสุดไง
สีสีกดก่อนครับพี่มอดอ่า
อ่ะ นี่ตัวท็อปสุด
นี่ครับ ตัวท็อปสุด ราคาเท่าไหร่ครับพี่มอด
อืมต้องถามพี่โก้
ไม่เจอกันนานนะลิฟต์วิ่งผ่านหน้าบ้านทุกวันเลยนะ
โอ้ยสวยมาก ตัวนี้ของใครครับพี่มอด
อ๋อไอ้นนท์บอกนนท์บอกอะไร
ยังยัง
เผยไปแล้วหน่อยนึง
เปิดไปแล้วน้อยนึง
อ๋อของ
เอาของพี่น้องศรีสะเกษ
เออ เออนางเอกแนวหน้า เออ
เดี๋ยวหญิงที่ได้ใส่ตัวนี้แหละร่อง
นี่ครับ
มือนี้ละเปิดฤดูกาลสาวน้อยเข้าไปร้องฟังเสียงมาโลดครับทางกลุ่มปิดสาวน้อยลำเพลินโชว์ร้อยยี่สิบเก้าบาท
อืม นี่ครับ นี่ นี่เด้ของร้านข่อยดิของร้านข่อยตัวใดนี่
ที่จริงเป็นไมค์ของอลิสนะเพราะอลิสชื่อลลิสา
อืม
เออ
นี่ตัวไหนลูกป้าป้าเอาตัวไหนให้ แหมเนียมหนาเลย
ว่าเฝ้าไม้เจ้าของเลยนี่
เออ นั่นป้าป้าให้แล้ว นี่ สุดยอดเลย
ยิ้มหวานหน่อย
เฮ้ย
เอาได้มาแล้วงามแยบเลย
นี่ครับ ไมค์จาก เอส พี อี นะครับ สุดยอด ตัวนี้ของใครครับพี่มอส
ของเอ่อพี่ฮอตดี้ครับ
โอ
พี่ฮ้อตดี้ นะครับ
เซ็ตนะครับ สุดยอดเลย งามๆครับ
น้องอุ๋งอิง ใช่ ตัวท็อปสุดของ
อ้าว ถาเบิ้งครับ มื้อแลงเจอกัน